สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการลงนามบันทึกข้อตกลงการก่อตั้งทุนการศึกษาสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลใน Trinity College Cambridge เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการลงนามบันทึกข้อตกลงการก่อตั้งทุนการศึกษาสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลใน Trinity College Cambridge ระหว่างเดมเซลลี่เดวิดและเซอร์เกเกอรีพอลวินเทอร์ผู้แทน Trinity College Cambridge กับศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาและศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์สุพัฒน์วานิชการผู้แทนมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ โอกาสนี้พระราชทานเงินแก่ผู้แทน Trinity College Cambridge ด้วย
ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติ์จัการินีพิริยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเยี่ยมชมหอจดหมายเหตุแห่งรัฐบาเดินเวอร์เทมแบร์กจากนั้นจะทรงร่วมงานสายใยความสัมพันธ์ไทยเยอรมนีในมิติรัฐบาเดินเวอร์เทมแบร์กณหอประชุมคูซาบาร์คันสตัดเมืองสตุตการ์ดในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆในเมืองโลซานเมืองซียงและนครซูริกอาทิสวนและพิพิธภัณฑ์พฤกษศาสตร์รัฐโบวิทยาลัยการเกษตรรัฐวาเล วิทยาเขตซานโตเนิฟและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติซูริกนอกจากนี้จะทรงเป็นประธานในพิธีประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ ศาลาไทยสวนสาธารณะเดินดงตูเมืองโลซานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าเจ็ดหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นวันที่สอง เวลา แปดนาฬิกาแปดนาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนขัตติยวงศาอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อให้บริการแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดและพื้นที่ใกล้เคียง โอกาสนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขสามตัวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงพร้อมกับพระราชทานป้ายห้อยคอที่ระลึกโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานแก่เจ้าของสุนัข จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขแปดตัวภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ เสร็จแล้วทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์วันนี้มีการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขห้าสิบตัวและแมวเจ็ดสิบเก้าตัวรวมทั้งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยงจำนวนสามตัว ทั้งนี้การทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงเป็นการควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ที่มากเกินความดูแลและยังเป็นวิธีหนึ่งที่ได้ผลที่สุดในการลดโอกาสการแพร่เชื้อและลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์ได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดร้อยเอ็ดที่โปรดให้ออกหน่วยแพทย์พระราชทานร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมกับให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพแก่ประชาชน โดยตลอดทั้งวันมีประชาชนเข้ารับบริการหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนส่วนใหญ่ป่วยเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบหูตาคอจมูกระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหารรวมทั้งระบบสมองและประสาทมีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดจำนวนสิบคน ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระปณิธานในการส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ประชาชนควบคู่กับการดูแลรักษาสุขภาพของสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ผ่านการซื้อเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์สุนัขทรงเลี้ยงคุณไหมทองในรายการพิเศษปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าออกอากาศวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้พระราชทานปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมโยธาและปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการท่องเที่ยวแก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคนพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและระดับปริญญาตรีจากสาขาวิทยาศาสตร์สาขาครุศาสตร์สาขาศิลปศาสตร์สาขาบริหารธุรกิจสาขาบัญชีสาขานิเทศศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์สาขารัฐศาสตร์สาขานิติศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสาขาศิลปกรรมศาสตร์และสาขาวิศวกรรมศาสตร์รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดสิบหก คน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออกสู่สากลผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีณศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีล เมื่อพระราชาคณะให้ศีลจบแล้วพระสงฆ์สิบรูป ถวายพรพระจบ ผู้แทนพระองค์ประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์ ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นให้ทายาทประเคน เสร็จแล้วผู้แทนพระองค์ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมและกรวดน้ำ พระสงฆ์อนุโมทนา ถวายอดิเรก หม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนีประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทรงเป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ และหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์ วรวรรณรัชนี ทรงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการทรงงานสนับสนุนแนวพระราชดำริ โดยเฉพาะการส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวแก่ชาวไทยภูเขา เพื่อทดแทนการปลูกฝิ่น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการหลวง ซึ่งเคยทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิโครงการหลวง หม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนีสิ้นชีพตักใส เนื่องจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริชันษา หนึ่งร้อย ปีเศษ